สำหรับเนื้อหาหลักของเราวันนี้ครับเราจะมาดูเรื่องของ Grab ใช่ไหมครับจากคลิปก่อนที่เราบอกว่า Grab เนี่ยขาดทุนทุกออเดอร์เลยนะครับก็คือโมเดลธุรกิจเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้นะครับมีข่าวออกมาว่า Grab ทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นบริษัทเดียวที่ทำกำไรบริษัทอื่นๆก็เริ่มล้มหายตายจากไปไม่ว่าจะเป็น Robinhood ที่หายไปเพราะว่าขาดทุนยับยับแล้ว Grab ทำยังไงถึงทำกำไรได้วันนี้มาคุยกันถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับสมาชิกสามารถดู LIVE ย้อนหลังได้แบบเต็มๆมีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิกมีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับและผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆและขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ คอนเทนต์นี้เนี่ยมันเริ่มมาจากมีคนเอารูปนี้เนาะจาก Today นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วตอนนี้กำไรห้าร้อยล้านแล้วนะครับในขณะที่บริษัทอื่นๆยังขาดทุนอยู่เลยใช่ไหมครับทีนี้ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาอัปเดตกันว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของ Food Delivery ในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไงคลิปก่อนถ้าเกิดว่ายังจำกันได้ครับทุกคนครับผมบอกไปแล้วว่ามันมีคนอยู่สามกลุ่มที่ Grab จะต้องทำให้แฮปปี้ไว้นะครับก็คือหนึ่งลูกค้าพวกคุณนั่นแหละคนซื้อสองก็คือร้านค้าร้านอาหารใช่ไหมครับสามก็คือไรเดอร์ใช่ไหมครับคนที่ส่งของทีนี้ ถ้าเกิดว่าร้านค้าขายอาหารเท่าเดิมใช่ไหมครับราคาเท่าเดิม แล้วคุณสั่งในราคาอาหารเท่าเดิมเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีใครเสียตังค์ถูกไหมเราคุยกันไปแล้ว ดังนั้นมันจะต้องมีค่าบริการของ Grab ที่ Grab จะต้องเอาไปแบ่งกับไรเดอร์แล้วก็ Grab ก็จะคิดค่าบริการแพลตฟอร์มกับร้านค้าด้วยดังนั้นนี่คือวิธีการทำเงินของ Grab ซึ่งในตอนที่เราคุยกันเมื่อคลิปก่อนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า Grab ลงทุนกับการซื้อตลาดค่อนข้างเยอะทำให้ Grab เนี่ยขาดทุนทุกออเดอร์ทุกออเดอร์ที่สั่งกันไปจริงๆแล้ว Grab ขาดทุนนะครับแต่ว่าก็มีคนใน Comment ใช่ไหมมา Comment กันว่าโอ้ยพี่ไม่รู้อะไรไปดูมาใหม่นะครับ Grab อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะแต่จริงๆคุณดูงบการเงินเขาคุณก็จะรู้ว่าเขาขาดทุนนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันขาดทุนแต่ในกระดาษเอ้ย มันขาดทุนแต่ในกระดาษนั่นแหละใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าของบริษัทก็รวยอู้ฟู่จริงๆไม่ใช่นะครับ Grab ลำบาก <laughs> ลำบากมากนะครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ใช่ไหมทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วตอนนี้ มันกำไรยังไงอันนั้นคลิปก่อนเราคุยกันประมาณสองปีที่แล้วนะครับสองปีก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับตอนที่คุณสั่งอาหารผ่าน Grab เนี่ย ค่าส่งเท่าไหร่ อ่า ตอนนั้นอาจจะฟรีด้วยซ้ำในช่วงหกเดือนหนึ่งปี มันมีฟรีสั่งฟรีมาให้บ่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้ลองคิดดูใหม่ว่าสั่ง Grab หนึ่งครั้งเนี่ย ค่าส่งเท่าไหร่ อ่าตอนนี้นะอ่าลองแชทลองว่ากันมา สมมุติสั่งอาหารหนึ่งร้อยเสียค่าส่งเท่าไหร่เอ่ย อ่ะก็มีบอกฟรีแต่เสียค่าสมาชิกก็โอเควันนี้บอกเก้าสิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ไกลๆแปดสิบ เก้าสิบอ่ะประมาณนี้แล้วกันก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันประมาณสิบ บาท ยี่สิบ บาท เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นไปละห้าสิบมีให้เห็นเก้าสิบมีให้เห็นใช่ไหมครับอันนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่ Grab เริ่มที่จะบอกว่าเฮ้ยเขาเรียกอะไรเราไม่ subsidize ตรงนี้แล้วนะเราไม่เอากำไรเอาตังเราไปค้ำตรงนี้นะคุณต้องเริ่มจ่ายแล้วเพราะว่าคุณติดตลาดแล้วใช่ไหม ตลาดคุณเนี่ยตอนแรกก็คุณไม่รู้ไงว่ามันมีบริการแบบนี้อยู่แต่พอคุณสั่งแล้วอุ๊ยมันติดว่ะมันเออเฮ้ยสั่งอะไรมากินก็ง่ายตอนนี้แหละที่ Grab จะค่อยๆขึ้นราคาใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันค่อยๆสูงขึ้นโปรโมชั่นที่มีส่งฟรีส่งอะไรอย่างนี้ก็จะเริ่มน้อยลงยังมีอยู่แต่ยังน้อยลงก็จะไปเข้ากับตัวประเด็นที่เราบอกว่าอ่ะ สุดท้ายแล้วคุณนั่นแหละต้องจ่ายแพงขึ้น นอกจากนั้นแล้วค่า จี พี ล่ะใช่ไหมร้านค้า ที่แต่ก่อนค่า จี พี บอกสามสิบ จี พี ตอนนี้อาจจะขึ้นเป็นสามสิบห้า สี่สิบที่เขาขึ้นค่า จี พี กับร้านค้าได้เนี่ยเพราะว่า คู่แข่งตายไปแล้วใช่ไหมในตลาดเนี่ย ทุกคนเอาตังมาลงหมดเลยนะครับเพื่อที่จะซื้อส่วนแบ่งการตลาดเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดใช่ไหมครับให้ตัวเองคุมร้านอาหารได้มากที่สุด ว่างั้นเถอะก็ต้องเอาตังค์ซื้อใช่ไหมครับทีนี้พอเขาเอาตังค์ซื้อยืนระยะมาผ่านมา สองสาม ปีแล้วเนี่ยไอ้บริษัทไหนที่สายป่านสั้นหรือบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ลงทุนแล้ว ไม่ค้ำแล้ว ก็จะล้มหายตายจากไปใช่ไหมครับโรบินฮูดที่เพิ่งปิดไปเมื่อเร็วๆนี้ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่นานเหมือนกันก็ขาดทุนปีละ สองพัน ล้าน สามพัน ล้านมันจะอยู่ยังไงใช่ไหม <laughs> ก็เพราะว่าเอาเอาตังค์มาค้ำเรื่องพวกนี้นะครับพอเขาตายไปแล้วเนอะก็เหลืออยู่ไม่กี่เจ้าพอเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าเนี่ยเราก็ต้องเคลมได้นะครับผมก็จะไปหาร้านค้าแล้วผมก็จะบอกว่าเฮ้ย ผมเนี่ยเป็นเจ้าตลาดนะใช่ไหมคนอยู่บนแพลตฟอร์มผมเยอะมากลูกค้าผมเยอะมากดังนั้นการที่คุณจะเอาร้านของคุณมาลงในแพลตฟอร์มผมเนี่ยนะครับผมจะต้องขอส่วนแบ่ง เยอะหน่อย ตามคำทำนายเราคุยกันไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆในสองปีก่อนก็ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเรียบร้อยนะครับจะเห็นได้ว่านอกจากที่เขาเก็บตังค์คุณมากขึ้นเขาก็เก็บตังค์ในส่วนของร้านค้าเพิ่มขึ้นด้วยทีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือไรเดอร์ ไรเดอร์เนี่ยตอนแรกที่แต่ละรอบใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังอันนี้ผมไปดูมาใช่ไหมที่เขาบอกว่าเขามารีวิวกันเลยว่าไรเดอร์เจ้านี้ได้รอบละกี่บาทกี่บาทเนี่ยแต่ก่อนไรเดอร์ได้รอบละสี่สิบบาทวิ่งรอบนึงได้สี่สิบบาท ส่งของนะ แต่ลูกค้าจ่ายสิบบาทร้านค้าอาจจะจ่ายอีกสิบบาทยี่สิบบาท Grab ทำกำไรจากการส่งครั้งได้สามสิบบาทแต่จ่ายไรเดอร์รอบละสี่สิบบาท แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาขาดทุนอยู่ใช่ไหมก็ค่อยๆลดค่ารอบไรเดอร์ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับลดลงมาตอนนี้เห็นว่าอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทลดลงมาเยอะนะ พอลดค่ารอบลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวนะครับว่าไรเดอร์เนี่ยก็เกิดการประท้วงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็แน่นอนสิคนเราเคยได้เงินรอบละสี่สิบบาทแล้วมาเหลือรอบละยี่สิบแปดบาทค่าน้ำมันล่ะแล้วแดดร้อนๆต้องมาขับมอเตอร์ไซค์ล่ะใช่ไหม แต่ว่าปัญหาก็คือว่าพอถึงจุดที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยเป็นเจ้าตลาดแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องอยู่ในภาวะจำยอมบางคนต้องหางานทำต้องทำงาน บางคนก็ต้องกดรับงานใน rate รายได้ที่รู้สึกว่าเอ๊ะ มัน make sense หรือเปล่าใช่ไหมก็ต้องยอมทำไปเพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ามาก่อน เป็นแบบนี้หมด จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันยอมไม่ไหวแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหค่ารอบมันได้เท่านี้เองค่าน้ำมันไม่คุ้มแล้วเนี่ยใช่ไหมก็เริ่มประท้วงกันใช่ไหมครับนั่นแหละ ก็คือสถานการณ์ของ Food Delivery ในตอนนี้นะครับถ้าเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งว่าไอ้ธุรกิจ Food Delivery ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ได้เลยครับแต่ว่าต้องมีคนจ่ายเพิ่มขึ้นราคาของแพงขึ้นแน่นอน ซึ่งมัน make sense คือตอนแรกคุณสั่งข้าวอย่างเดียวใช่ปะคุณเดินไปกินที่ร้านคุณจ่ายร้อยบาทถูกปะแต่คุณอยากจะได้ข้าวเนี่ยที่บ้านคุณโดยที่คุณไม่ต้องเดินออกไปเลยมีคนขับรถมาส่งให้คุณถึงหน้าบ้านเนี่ยมันต้องจ่ายตังค์อยู่แล้วถูกไหม คำถามคือราคาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ใช่ไหมสำหรับคนที่อ่าสมมติว่าเราจ้างเพื่อนอ่ะเฮ้ยไปซื้อไปซื้อของหน้าปากซอยหน่อยดิเออห้าสิบบาทไปปะ ถ้าเกิดจ้างแบบสิบ สิบห้าบาทไปปะ โอ้โหไม่คุ้มแล้วถูกปะแค่สตาร์ทมอไซค์ก็ผิดละใช่ไหมดังนั้นมันก็เลยเราจะต้องจ่ายในราคาที่เหมาะสมและตอนนี้เนี่ย สองสาม ปีผ่านไปราคาค่าบริการเนี่ยมันก็กำลังปรับตัวไปที่จุดนั้นที่ค่อนข้างเหมาะสม แล้วยิ่งคู่แข่งเนาะหายไปจากตลาดหลายเจ้าใช่ไหมครับก็ยิ่งทำให้การปรับราคาตรงนี้เนี่ยทำอะไรมากขึ้นก็ได้เพราะว่าตอนนี้เป็นเจ้าตลาดแล้วเริ่มมี power แล้วเป็นเฟสที่ตัวบริษัท Food Delivery เนี่ยเริ่มที่จะแบบเติบโตใช่ป่ะตอนแรกเป็นไงปีแรกเป็นยังไงถ้าเกิดจำภาพกันได้โอ้พี่ครับมาขับไรเดอร์ให้แพลตฟอร์มเรานะครับเราจ่ายเงินอย่างดีเลยนะครับโอ้ร้านค้า เอ่อเข้ามาไหมครับตอนนี้จะได้สร้างรายได้กันร่วมกันครับโอ้คุณลูกค้าสั่งกับเราสิครับส่งฟรีนะครับตอนนี้เป็นไงเอ้ย จะสั่งไม่สั่งอยากสั่งก็จ่ายมาเออร้านอะอยากเข้ามาป่ะอยากเข้าก็จ่ายมาค่า จี พี เท่านี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายก็ไม่ต้องเข้าแล้วแต่คุณนะเออสิทธิ์ของคุณไรเดอร์ให้รอบราคาเท่านี้เอาเปล่าถ้าไม่เอาก็แย่หน่อยนะก็ไปขับอย่างอื่นแล้วกันแต่แย่หน่อยนะอย่างอื่นมีให้ขับเหรอ จ้ะตอนนี้คือเป็นอย่างนี้แล้วนะครับก็ตามโรดแมพที่คุยกันคืออันนี้ผมเล่าแบบ dramatic นิดนึงเข้าใจป่ะแต่ว่าทุกคนเห็นภาพใช่ป่ะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นบริษัทเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้มขนาดนั้นแต่ว่าคุณน่าจะนึกภาพออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตลาดตอนนี้ใช่ไหมครับทีนี้ Grab กำไรได้ยังไงต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่เราไปดูงบการเงินอ่าเรามาดูงบการเงินดีกว่า คือต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้นะครับมันเป็นข้อมูลของคนภายนอกที่มองเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็เดาอย่างเดียวนะเดาเฉยๆนะ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าเราจะมาลองลองสืบสวนกันดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกำไรใช่ป่ะผมมีข้อมูลมารออยู่แล้วนะครับอันนี้จาก ดี บี ดี ใช่ป่ะอันนี้คือ Grab Taxi นะซึ่งรวม Taxi รวม Delivery นะครับ ก็กำไรมาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วครับกำไรห้าร้อยล้านว้าวนี่ตัวเลขเดียวกันป่ะเนี่ยตัวเลขเดียวกันกับ Workpoint ป่ะ อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน อันนี้คือปี หกห้า ใช่ไหมครับ แล้วปีล่าสุดก็ย้ำเข้าไปอีกนะครับ อันนี้หลังจากกราฟิก Workpoint เนี่ย ตอนนี้ขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านละ ขึ้นมา เจ็ดร้อย ล้านกำไรนะ จาก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันสามร้อย ทีนี้เรามาดูว่า เฮ้ยกำไรนี้มันมาจากไหนล่ะ อ่ะ ก็บอกเลยว่า เอ้ย รายได้หลัก ไม่รู้อ่ะ อันนี้เขาได้ หมื่นห้าพัน ล้าน ปีนี้ยอดขายเพิ่มมา ห้าร้อย ล้าน จาก หกสิบห้า มา หกสิบหก ค่าใช้จ่ายต้นทุนต้นทุนเพิ่มไม่เยอะ ต้นทุนเพิ่มมา สามร้อย ล้านเอง แต่ยอดขายเพิ่มมา ห้าร้อย ล้าน ทีนี้มาดูค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการขายบริการก็คือ cost of business นะครับ อันนี้ก็จะรวมเรื่องของค่า operation ค่าจ้างพนักงานที่ดูแลเรื่องของการโฆษณา ผมคิดว่ารวมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่างบเนี่ยเขาลดลงนะใช่ปะค่าใช้จ่ายเนี่ยจาก ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็คือตัดค่าใช้จ่ายไป หกร้อย ล้านเลยทีเดียว ก็คือ cut cost นั่นแหละ ไอ้หกร้อย ล้านเนี่ยจริงๆที่ที่ cut ไปเนี่ยใช่ไหมครับ บวกกับอีกร้อยกว่าล้าน สองร้อย ล้านเนี่ยมันก็คือตัวกำไรที่เพิ่มขึ้นมานั่นแหละ แปดร้อย ล้าน ก็สรุปว่ายอดขายเพิ่มหน่อยหนึ่ง แล้วก็ cost ทำธุรกิจเนี่ยก็ลดลงด้วย cost พวกนี้ลดได้จากอะไร ก็ต้องบอกว่าลดจาก incentive นั่นแหละ เรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งแต่ก่อนต้อง run เยอะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้น้อยลง เน้นวันวานใช่ไหมครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาใช้ลดค่าใช้จ่ายก็คือค่าจ้างไรเดอร์ ลดค่ารอบจาก สี่สิบ เหลือ ยี่สิบแปด ไม่พอมีมาตรการในการ save เงินค่อนข้างเยอะ อย่างไรเดอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นข่าวในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะบ่นกันเรื่องของงาน batch ใช่ไหมงาน batch คืออะไร คืองานแบบร้าน A กับร้าน B อยู่ใกล้กันไรเดอร์คนนี้วิ่งผ่านมาจะมารับร้าน A อยู่แล้ว ขอให้รับร้าน B ไปด้วยได้ไหม แล้วก็ไปส่งลูกค้า สอง คนพร้อมกันเลย พ่วงไปเลยใช่ไหมแล้วก็ระบบนี้เนี่ยเป็นแบบ opt out ก็คือไรเดอร์ไม่รู้ตัวว่าแบบเฮ้ยทำไมงานถูก assign มาอย่างนี้บอกให้ไปรับตรงนั้นให้ไปรับตรงนี้เขาไม่รู้ว่าลูกค้าเขาเป็นใครด้วยซ้ำถูกปะแล้วทีนี้พอไปส่งลูกค้า A ไอ้ลูกค้า B เนี่ยรอนาน แล้วบางทีลูกค้า B เนี่ยสั่งไอติม แต่ว่า Grab ต้องไปส่งลูกค้า A ก่อน แล้วพอมันมาถึงลูกค้า B ไอติมละลายหมดแล้ว ลูกค้าด่าใคร ด่าไรเดอร์ใช่ปะซึ่งไรเดอร์เองไม่รู้เรื่องเลย ว่าไอ้ระบบนี้มันเข้ามายังไง เขาบอกว่าไอ้งาน batch เนี่ยมันทำให้ Grab หรือหรือบริษัทต่างๆ ต้องบอกอย่างนี้ Uber นั่นนู่นนี่ก็มีระบบนี้เหมือนกัน เขาบอกว่า เอ้ย คุณทำงานใกล้กันอยู่แล้วไง ก็เลยให้ให้ตังค์เพิ่มด้วยนะ แบบว่า เออ คุณจะได้แบบเอาตังค์เพิ่มไปสิใช่ไหม แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ไอตัวงาน batch เนี่ย สมมติว่างานหนึ่งได้ สิบ บาท ถ้าคุณรับ สอง งานปกติคุณได้ ยี่สิบ บาทใช่ปะแต่พอเป็นงาน batch ปั๊บเนี่ยคุณอาจจะได้ประมาณแบบ สิบสี่ สิบหก นึกออกปะมันไม่ใช่เท่ากับ สอง งานบวกกันอะแล้วมันได้เงินน้อยกว่า สอง งานถูกปะแต่โดนลูกค้าด่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ปะเพราะว่ามันไม่รู้อะว่าเราจะต้องทำอะไรที่ไหน แต่ว่าสำหรับ Grab แล้วเนี่ย อันนี้คือการลด cost ถูกปะได้ สอง ออเดอร์ในราคาที่ลดลง นี่คือมาตรการในการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็บังคับให้ไรเดอร์ทุกคนรับงาน batch เป็นอัตโนมัติ ถ้าเกิดใครไม่อยากรับงาน batch ก็ก็แยกออกมา ก็ถอยออกมา คนที่แบบไม่รับงาน batch ก็อาจจะได้ priority ต่ำกว่า ใช่ไหม เพราะว่าไรเดอร์คนที่จะรับงานเนี่ยมันก็ต้องมากดหางานมากดรับงานใช่ไหมครับ แล้วบริษัท Food Delivery เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยจะจ่ายงานให้ใคร ก็คุณบอกว่าโอ้ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกรับงาน รับงาน batch ด้วยเนี่ยคุณเอา priority ไปเลยคุณเอางานเยอะๆไปเลยใช่ไหมคุณเป็น star rider ของเราไรเดอร์ที่อยากจะได้งานเยอะๆก็ต้องยอมรับค่าจ้างที่น้อยลง เพื่อที่จะได้เป็น star rider เพื่อจะได้รับงานเยอะๆคนที่ไม่ยอมก็บอกโอ้ยเรื่องอะไรเงินแค่นี้ผมไม่ทำหรอกก็รอไปดิงานไม่เข้า ใช่ปะก็ไม่ได้ตังค์เลย ก็เลยเหมือนเหมือนจะโดนบังคับให้เลือกระหว่างตังค์นิดเดียว แต่มามานะ กับอยากได้ตังค์เยอะๆแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่ามัน work ว่ะหมายถึงว่าไอ้ระบบเนี่ยมัน work ในการตัดค่าใช้จ่าย เราดูด้วยจากงบประมาณ ภาษีใช่ไหมครับ ภาษีทำไมจ่ายศูนย์ใช่ไหมทุกคนถาม ผมคิดว่ามันคือ capital loss นะ คือบริษัทกูขาดทุนมาแบบปีนี้ สองร้อย ล้าน ปีนี้ สามร้อย ล้าน ขาดทุน พันหกร้อย ล้าน กูขาดทุนมารวม สองพัน ล้านแล้ว กูเพิ่งจะมากำไร quarter นี้จะมาเก็บภาษีได้ยังไง ใช่ปะมันจะต้อง net positive ก่อนอะเริ่มมีกำไรจริงๆ เพราะอันนี้คือหนี้ใช่ปะเออ นี่คือหนี้ทั้งนั้น ก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้ให้ครบก่อน แล้วพอมีกำไรจริงๆอะถึงถึงค่อยคิดภาษี งานพ่วงมีพอมีข้อมูลมากๆ ผมว่าน่าจะเริ่ม optimize ได้ละมั้ง งานพ่วงตอนแรกที่เป็นเคสไอติมอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็ถูกแก้ไขแล้วล่ะ คิดว่าแบบเฮ้ยลูกค้า complain เยอะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเป็นไอติมเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่ในงานพ่วง หรือมันควรจะเป็นออเดอร์แรกที่ไปรับ optimize ลำดับอะไรให้มันเสร็จ มันก็ใช่อยู่แต่ว่าแล้วคุณมา test run กับกับไรเดอร์ที่เขาต้องรับหน้าเสือลูกค้าจริงๆ ลูกค้าเวลาด่าด่าใครอะด่าไรเดอร์ใช่ปะเพราะว่าไรเดอร์เป็นคนเจอเขานี่ใช่ไหมเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปด่าแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีเรื่องของจิตวิทยาด้วยเนาะเรื่องของแบบเอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้เรื่องของประกันอีกใช่ไหมอ่ะประกันเนี่ยเวลาที่เราขับรถนะ Delivery เนี่ยเป็นไรเดอร์เนี่ยบริษัทก็ควรจะมีประกันให้ถูกไหมแต่บริษัทก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณทำวันละไม่เกิน ยี่สิบ รอบ ผมไม่ทำประกันให้ละกัน ตัวเลขอาจจะไม่ไม่แบบนี้หรอกแต่ว่าคุณต้องขับไปจำนวนหนึ่งอะตัวประกันมันถึงจะ kick in ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆแบบว่าคุณอยากเป็นแบบไรเดอร์มือสมัครเล่นอะไรเงี้ยคุณจะแบบว่าเอ้ยวันนี้ทำสักชั่วโมงนึงดีกว่าอยากเป็นไรเดอร์ว่ะไอ้แบบนั้นไม่ไม่มีประกัน แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้มที่จะทำเพราะว่าทำอ้าวไม่มีประกันถ้าซื้อประกันเองแล้วไอ้ไอ้เงินค่ารอบที่ได้เนี่ยมันคุ้มค่าประกันหรือเปล่าคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันถูกปะซึ่งถึงแพลตฟอร์มทำอย่างนี้ต้องอย่าลืมว่ากลับไปที่ point แรกก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องทำให้ทุกคน happy ทั้งลูกค้าทั้งไรเดอร์ทั้งร้านค้าถูกไหมถ้าเกิดว่าไรเดอร์ไม่ happy เนี่ยมันอยู่ไม่ได้เอาจริงๆใครไม่ happy เนี่ยแพลตฟอร์มอยู่ไม่ได้เลยต้องต้องทำให้ทุกคนสามคนนี้ happy ใช่ไหมแล้วพอไรเดอร์ทำแบบนี้เริ่มประท้วงใช่ไหมครับก็ประท้วงแล้วก็มันก็รู้สึกว่าเหมือนประท้วงรอบหนึ่งก็จะได้บางอย่างกลับคืนมาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วพลังของของไรเดอร์เนี่ยก็สำคัญนะครับทุกครั้งที่ประท้วงเนี่ยถือว่ามีผลมากๆนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะถ้าเกิดว่ารวมตัวกันได้ก็ก็ประท้วงได้อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารแต่ละ Delivery ว่าคุณจะไปทำยังไง ให้ทุกคน happy ให้บริหารงบประมาณได้ ในส่วนลูกค้าที่ไม่ต้องการให้ออเดอร์ตนเองไปรวมงานพ่วง เวลาจะมีตั้งส่งสามแบบแบบปกติหรือแบบประหยัด แบบประหยัดจะโดนพ่วง แต่แบบแพงสุดคือส่งเร็วสุดจะไม่โดนพ่วงอ่ะใช่ปะ อันนี้ก็คือเพิ่มราคาอีก คือเข้าใจปะ ว่า ไอ้ระบบงานพ่วงเนี่ยอ่ะถ้าเกิดว่าให้ลูกค้าเลือกสมมติราคาส่งปกติตอนแรก ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพ่วง แต่ก่อนก็ ยี่สิบ บาทก็ไม่พ่วงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดตอนนี้คุณไม่อยากพ่วงเอา ห้าสิบไหมล่ะ มาเร็วเลยใช่ปะ มันก็คือเงินที่เพิ่มขึ้นถูกไหม แล้วไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มารวมกันที่ตัวเลขพวกนี้แหละ ลด incentive เพิ่มกำไร อย่างที่เราเห็นเราเห็นชัดเจนมากเลยว่ารายได้ที่เข้ามา แต่ว่าต้นทุนมันเพิ่มไม่เยอะเห็นปะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็คือ margin มันดีขึ้นนั่นแหละใช่ไหมพอทำให้ margin มันดีขึ้น มันก็กำไรขึ้นมานะครับตัวดูตัวเลขแล้วก็ก็ใช้ได้เลย มันก็ธุรกิจมันเป็นแบบนี้คือจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยอย่างที่เราบอกก็คือมันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบบเอาเปรียบอะไรอย่างนั้นหรอก มันเป็น strategy เขาอะซึ่งเราก็พูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาต้องทำแบบนี้ ไม่อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้ มันก็เลยวิ่งมาจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับทุกคน สุดท้ายแล้วคนต้องยอมจ่ายครับ คุณต้องเข้าใจว่าราคาที่มันเหมาะสมกับการสั่ง food delivery เนี่ยมันค่าส่งมันต้องประมาณ ห้าสิบถึงร้อย บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำใจได้คุณก็ซื้อ ก็คือจะมีลูกค้าที่ที่เป็น sector นี้ที่โอเค เข้าใจแล้วว่ามันราคาประมาณนี้ก็จ่ายไป อันนี้คือธุรกิจมันจะอยู่ได้ครับ เพราะว่า cost ทุกอย่างมัน make sense ทุกคนต่างเอาแต่ละส่วนไปร้านค้าเอาตังค์ไปเท่านี้ไรเดอร์เอาตังค์ไปเท่านี้ Food Delivery Service เอาตังค์ไปเท่านี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะ happy ครับ สรุปก็คือธุรกิจ Food Delivery เนี่ยมันคงไม่ไปไหนครับ ก็คงอยู่กับเราไปนี่แหละ แล้วก็ cost หมายถึงราคาเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้กับความเป็นจริง มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาที่เราจ่ายมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับจะเข้าสู่สมดุลแล้วนะ ว่าแบบโอเค คู่แข่งที่สายป่านยาวไม่พอก็เริ่มตายจากไป ตอนนี้ก็เข้าสู่ราคาที่เหมาะสมแล้ว แต่ว่าคำถามคือหลังจากนี้ที่หลายเจ้าที่ยังขาดทุนอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าขาดทุนไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องออกจากตลาดแล้วจะทำให้เกิดการผูกขาดหรือเปล่า แล้ว ถึงตอนนั้นราคามันจะเป็นยังไงก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปใช่ไหมครับ คิดว่าไรเดอร์จะมีแพ็กเกจไหมครับ แบบงานเยอะงานน้อย เอ่อสำหรับไรเดอร์เนี่ยมันมีการ optimize แบบนี้ครับ ก็คือว่ามันอาจจะมี incentive อะไรบางอย่างสำหรับไรเดอร์ว่าแบบว่าอ่ะถ้าเกิดว่าคุณทำงานในช่วง สิบ โมงถึงบ่ายสองแล้วส่งเกิน ยี่สิบ ออเดอร์ คุณจะได้รับค่ารอบเพิ่มรอบละ สาม บาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็มี incentive ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะหาไรเดอร์ในระบบให้เพียงพอกับช่วงเวลาที่คนแถวนั้นเขาสั่งข้าวกันเยอะ ลูกค้าสายประหยัดส่งปกติส่งช้าเตรียมตัว ปีหน้างานแบชพ่วงสามร้านส่งสามบ้าน <laughs> เออมีระบบอ่ามีระบบ ranking ก็คืออย่างนี้นะครับทุกคนคือระบบที่มันเป็นระบบแบบรับงานเนี่ยแล้วก็ให้ bid งานสู้กันเนี่ยนะครับมันก็จะมีบางคนที่ราคาต่ำก็ยังรับทำงานอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องใช้เงินจริงๆแล้วก็คนแบบนี้จะทำให้เกิดการ abuse ของระบบได้ก็คือไอ้คนจ่ายตังค์ก็แบบอ่ะนี่ไงจ่ายราคาเท่านี้ก็มีคนทำงานก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มราคาซึ่งเราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายถูกไหมธุรกิจก็อยากจะประหยัดแล้วก็คนที่มาทำงานก็บางทีมันเขาบอกว่าอย่ามีเงินน้อยอ่ะใช่ป่ะก็ก็ทำก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนแบบนี้อยู่ดังนั้นระบบมันก็จะแบบนิดนึงอ่ะ รอแอปใหม่มาเปิดรอส่วนลดมึงคิดว่าจะมีแอปใหม่โผล่ขึ้นมาอีกเหรอ เห็นสภาพป่ะน้องเห็นสภาพป่ะเนี่ย เนี่ย ตัวเลขเข้มๆแบงก์ยังเอาไม่อยู่ทีนี้มันก็มีประเด็นอีกว่าเอ้า Grab เขาไม่ได้แค่ทำงานรับส่งอาหารนะครับเขามีการให้กู้เงินด้วยใช่ไหมเพื่อที่จะให้ไรเดอร์ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์โทรศัพท์มือถือมาประกอบการทำงานอะไรเงี้ยเป็น financial service แล้วก็เก็บดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าจากการที่ไปดูมาเนี่ยไม่ใช่รายได้ส่วนที่ทำให้เขาพลิกกลับมาทำกำไรนะครับตัว financial service เนี่ยมันเล็กนิดเดียวจริงๆแล้วก็มันกว่าที่มันจะ realize มันก็นานอย่าง Robinhood เนี่ยก็มีข่าวว่าแบบที่ปิดไปเนี่ยใครที่กู้เงินกับ Robinhood ตอนนั้นนะ สมมุติว่าคุณกู้มาแบบ ห้าหมื่น อะไรเงี้ยแล้ว Robinhood แบบว่าเฮ้ยวันนี้เลิกทำธุรกิจแล้วเลิกเลิกเลิกเงินที่กู้ไปขอคืนภายในสองวันนี้ได้ไหม อ่ะ ฮะ ก็สัญญากู้ตอนแรกปีสองปีพอคุณจะเลิกคุณบอกว่าจะเอาวันนี้เลยใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ยินยอมนะครับ ก็บังคับให้ Robinhood เนี่ยนะครับให้วันชำระหนี้ตามเดิมนะครับไม่สามารถที่จะมาเร่งการชำระหนี้ได้เพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนกู้ ทีนี้ เราไปดูกันต่อที่ Uber ต่างประเทศเลย ตอนนี้ Uber กำไรแล้วครับ เราคุยกันใน Startup Series ของเราว่าโอ้โห Uber มันยังไม่กำไรเลยมันใกล้จะ turn profit แล้วใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ Uber กำไรแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูไส้ในจริงๆก็คือปรากฏว่าเออเขากำไรมาจากอารมณ์ประมาณนี้เลยอารมณ์เหมือนกับไรเดอร์งาน batch ของของ Food Delivery เลยก็คือว่าคนขับเนี่ยได้ตังค์น้อยลงครับไปเอาเรื่องของไอ้ระบบงาน batch งานอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้คนขับเนี่ยมาแย่งทำงานกัน แล้วก็ ทำให้ take rate ของ Uber เนี่ยสูงขึ้น ตัวเลขออกมาเนี่ยก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ Uber กำไรจริงๆครับแต่ว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมาจากส่วนแบ่งของคนขับรถที่น้อยลง Uber Eats กำไรไหมเราดูแล้ว Uber Eats กำไรคือทุกคน Uber Eats ตอนที่เราคุยกันเรื่อง Food Delivery รอบก่อนเนี่ยเพราะว่าที่ต่างประเทศค่าส่งมันแพงมากไง มันสมเหตุสมผลใช่ปะสมมติว่าผมสั่งของราคาแบบสิบห้าเหรียญค่าส่งผมต้องห้าเหรียญหรือสิบเหรียญบวกกับค่าทิปของคนส่งอีกใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดผมจะสั่งใครมาเนี่ยค่าส่งผมต้องเตรียมไว้เลยสิบเหรียญสิบห้าเหรียญรวมทิปนะ มันก็คือห้าร้อยบาทละใช่ปะ มันก็แพงอะแต่ว่ามันก็คือราคาที่แท้จริงมันก็เลยอยู่ได้มันก็เลยกำไร ต่างประเทศเขาบวกค่า จี พี เหมือนกันไหมเหมือนกันเหมือนกันค่าทิปที่อเมริกาจ่ายยังไง ไม่มีใครรู้ ตอนนี้ก็คือทุกคนก็ให้ทิปกันไปแบบเออเออแต่ก่อนบอกว่าเออทิปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ละกันของราคาของอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าบางทีกูไปกินข้าวเนาะ บางทีกูกินกะเพราไก่มัน ยี่สิบ บาท สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ สอง บาท บางทีกูไปกินสเต็กเนาะ สองพัน สิบเปอร์เซ็นต์แม่งก็คือ สองร้อย แต่ว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็ทำงานเท่ากันนะ เอาสเต็กจากครัวกับเอากะเพราไก่จากครัวเนี่ยมาเสิร์ฟถูกป่ะ แต่เสิร์ฟของแพงกว่า ได้ทิปเยอะกว่า อะไรเงี้ย คือเขาก็เถียงกันอยู่เรื่อง tip culture ใช่ไหม ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ expectation คิดดูแล้วกัน ว่าแบบอ่าคนแบบถ้าเกิดว่าแบบ sit down restaurant มีคนมาเสิร์ฟก็แบบอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าอาหาร ซึ่งมันเยอะนะร้อยหนึ่งทิปยี่สิบอะจากอาหารราคาร้อยหนึ่งก็เป็นร้อยยี่สิบนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอเมริกาเขาอะไรยังไง ถ้าเขาบริการไม่ดีไม่ทิปได้ไหม ก็ได้แหละ แต่ว่าก็คำถามคือบริการไม่ดีคืออะไรอะคือมันต้องเหี้ยสุดๆ ถึงจะแบบถึงจะแบบไม่ให้ทิปใช่ป่ะ ถ้าเกิดเขาบริการแบบทั่วไปอะก็เป็นงานแบบปกติพนักงานเสิร์ฟต้องทำอยู่แล้วอะก็จะไม่ทิปได้เหรอ หรือยังไงแม็ก เค เอฟ ซี มีทิปไหมครับ ปกติฟาสต์ฟู้ดเราก็จะไม่ทิปอยู่แล้วป่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีให้ทิป แบบตอนจ่ายตังค์อ่ะเขาถามจะแบบว่า iPad เขาจะถามว่ามึงทิปป่ะ เอ้า แต่ก่อนที่เคยทิปแต่นั่งร้านอาหาร เดี๋ยวนี้ฟาสต์ฟู้ดก็ต้องทิปแล้วเหรอ แล้วช่างประปาต้องทิปไหมเนี่ย ช่างตัดผมต้องทิปไหม แล้วช่างไฟอ่ะ ช่างไฟต้องทิปไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่งแบบเส้นมันเบลอร์มาก กูต้องทิปทุกคนปะเนี่ย กาแฟเงี้ยแบบชงกาแฟเงี้ยบาริสต้าเนี่ยต้องทิปหรือเปล่า บาริสต้าก็ต้องทำกาแฟชงกาแฟอยู่แล้วป่ะ หรือหรือยังไงอะไรเงี้ย ผมเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บกดเขียน พี อาร์ merge merge เข้า codebase หลักปุ๊บ manager ต้องทิปผมป่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีเออ <laughs> ใช่ป่ะ